ฟาร์มแกะที่ใช้แกะจะต้องสั่นสะเทือน
อะไรฟาร์มแกะที่ใช้
รถมันค้างได้อะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft iSMP ทุกคนสงสัยไหมครับว่าตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ไหนใช่ครับผมยืนอยู่ในฐานของตัวเองนั่นแหละ <laughs> เรื่องราวเป็นไงนะผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สิ่งแรกที่ผมทำนะครับผมพยายามที่จะเอาทรายเนี่ยออกจากฐานเราให้เร็วที่สุดนะครับให้มันเป็นกำแพงที่มันดูสวยงามขึ้นนะและช่วงนี้นะครับผมเห็นเขาปั้นภูเขากันเนาะกำลังฮิตเลยช่วงนี้ผมก็เลยจัดไปครับเราก็น่าจะมีภูเขาอยู่ในฐานของเราบ้างนะครับผมก็เริ่มปั้นเลยครับใช้หินนะก็บอกไว้ก่อนว่าผมปั้นไม่ค่อยเก่งนะครับนี่คือการปั้นภูเขาครั้งแรกของผมพอได้ตัวภูเขาหินแล้วนะครับผมก็เริ่มเอาดินกับหญ้านะครับมาใส่นะครับผมแทรกๆไว้ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะโดยภูเขาที่ผมทำเนี่ยมันก็จะมีน้ำตกด้วยนะเหมือนเป็นแบบเหวสูงๆนะครับที่มีน้ำลงมานะครับแล้วมันก็จะมีการเดียนเกิดด้วยซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะจากนั้นผมก็ขุดทางลงไปข้างล่างนะครับผมใต้ฐานของเรานะครับให้มันไปประจบกันตรงกลางนะครับผมมันจะได้กลายเป็นฐานที่เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ ก็อย่างที่ผมเล่าไปเลยนะครับผมนี่ผมก็ได้ทำการสร้างภูเขาลูกเบิ่มเทิมนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะได้แบบมีความเป็นธรรมชาติขึ้นมาเนาะ นี่แล้วก็ที่เอารั้วกันไว้นะครับผมเพราะว่า guardian มันเกิดนะครับมันอยู่ในโซนของ guardian นะครับนะบางทีก็ลืมนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็น Ocean Monument เก่านะฮะโอ้โหเราก็แปลงโฉมมันซะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมนอกจากภูเขาแล้วผมยังทำสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มแกะไม่ง้อแกะนะครับผมโดยฟาร์มนี้นะครับจะใช้ได้แค่ภายในเซิร์ฟของ iSMP เท่านั้นนะครับผมก็เพราะว่าใน iSMP นะครับผมเราสามารถ craft พรมให้กลับเป็นขนแกะได้นั่นเองโดยเป็น Data Pack ของลุงเบสนะครับผมด้วยความที่ Minecraft มันมีบั๊กปั๊มพรมเนี่ยผมก็เลยเอามาปั๊มพรมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ craft เป็นขนแกะได้เลยไม่ต้องใช้แกะทั้งตัวนะฮะขนแกะพวกนี้ผมก็ไปซื้อจากร้านพี่นุ้ยนะครับผมลงทุนนิดนึงอะเนาะเพื่อที่เราจะได้แบบกำไรกันมาอะไรเงี้ย ตึกนี้ก็ได้ทำการอัปเกรดเหมือนกันนะครับข้างในก็มีฟังก์ชันมากมายนะตอนนี้โอ้โห <laughs> มันเป็นเหมือนแบบเหมือนโรงงานจริงๆอ่ะ ดูแล้วมีหลายสีด้วย colorful colorful นะฮะก็อันนี้ผมก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับจากในไลฟ์นะครับก็คือตกแต่งเพิ่มมาแหละก็มันก็จะเป็นเครื่องปั๊มขนแกะนะฮะทุกสีเลยนะ ซึ่งไอ้อันนี้มันคือปั๊มผมแล้วเราสามารถนะครับเอาผม มาคราฟเป็น ขนแกะบล็อกแบบนี้ได้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Data Pack นะครับผมก็แบบปกติทำไม่ได้เนาะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้แกะในการทำฟาร์มแกะนะ <laughs> เราเพียงแค่ไปซื้อขนแกะร้านพี่นุ้ยนะครับผมแล้วเราก็เอามาคราฟเป็นพรมแล้วก็ทำแบบนี้ <laughs> เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ขนแกะฟรีจำนวนมหาศาล เปิด นี่ เปิด ถ้าเปิดหมดนี่ก็น่าจะ คอมค้างนิดหนึ่งนะและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับผม เดี๋ยว <laughs> ลุงเบสช่วยด้วย
อะไร
ลุงเบสช่วยด้วย อะไรวะเนี่ย
มึงจะเอาฟาร์มนี้ไปทำอะไร
เอาขนแกะไป
เอาไปทำอะไร ลองเครื่องดิ โอ้โห มึงจะทำอะไรฟุก มึงมาทำอะไร
อยากรู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไร
มึงทำอะไรฟุก
ไอ้เหี้ยกูเสียวมันพลาดจังเลย
ฟุก มึงจะทำอะไร
ผมจะเอาไปทำคลิปไม่ใช่ครับขอโทษครับ
คลิป มึงจะเจอกี่ไหม
ยอมแล้วครับ
กูเชื่อมึงได้กี่เปอร์เซ็นต์
สัก 200% ครับอุ๊ย
ฟุก สัญญาไหมว่าจะไม่เอาไปขาย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ
สัญญาใช่ไหม
ลุง
ฮะ
ทั้งแถบ ทั้งแถบ อันนี้ครับคำขอโทษ
ไหนเท่าไหร่2 stack เองเหรอ
มีแค่นี้ มีแค่นี้
แค่นี้
มีแค่นี้
พี่ขอพูดไว้ตรงนี้ ห้ามซื้อขายขนแกะไม่ว่ายังไงก็ตามนอกจากร้านของพี่แต่ถ้าเกิดฟุกจะขายส่งให้พี่พี่ก็รับสัญญานะ
สัญญาเลยครับสัญญาเลยครับ
ถ้าฟุกผิดคำสัญญาหลังไมค์กูจะมาระเบิดตรงนี้ถ่ายรูปหลักฐานหน่อยถ่ายรูปหลักฐานหน่อย TNT วางไว้ข้างหน้ากู ระวางแคลไซต์ไว้2 stack โอเคแล้วกูยืนตรงนี้ F5 ถ่ายรูป
จริงๆมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมคือลุงเบสแกมาเที่ยวบ้านผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู footage นั้นกันนะ
มันซื้อมาแค่ stack หนึ่งแล้วแบบเอามาทำกันไรกำไรได้อีกอะสี่แล้ว stack เนี่ยแบบ
ซื้อแบบครั้งเดียวแล้วก็ตลอดไป
เอาตรงๆจากคนทำ Data Pack นะที่เอาให้มันกลับได้อะเพราะว่าอยากจะให้มันประหยัดทรัพยากรไงแต่กูไม่คิดว่ามันจะทำอย่างนี้ได้ <laughs> เฮ้ย เยเค
โอ้โหลุง <laughs> มันมี
ขายไหมมันต้องมีแบบทำร้านขายบ้างแล้วแหละ
มันอดีตอันขมขื่นอะโอ้โหพวกนี้ ลงมาด้วยดิลงมาดิ
<laughs> มันต้องมี story อะไรไหน
ไอหัวที่ลุงเบสบอกเนี่ยมันมี story จริงๆครับ คือ อุ้ย โอเคทุกคน ได้เวลาสาธิตฟาร์มของเราแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็จะไหลเข้ามาตรงนี้ part ที่เราไม่ได้ทำนะ part นี้ต้องจัด เอาล่ะแล้วตัวสังเวยของเราคือ ซอมบี้ PC นะครับมันน่าจะ drop หัวเหมือนกันนะถ้าให้ผมเดา creeper เราตกมาอยู่ที่เป้าหมายเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดฟ้ามันไม่ผ่าเองเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็น Trident นะครับ เป็น Trident ที่มี Channeling นะครับทำให้ฟ้าผ่าได้นะฮะ ผมจะปาแล้วนะ เอ้ายังไม่ทันปาเลย <laughs> มันผ่าลงไปแล้วครับตอนนี้ฟ้าผ่าปุ๊บ creeper มันก็จะลงมาเป็น creeper charge ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มี creeper ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถ random นะว่าเราจะได้หัวตัวอะไรนะเพราะว่ามันได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนมันจะได้หัวเดียวต่อการระเบิด1ครั้งนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมจะใช้ flint and steel อันนี้นะฮะใช้ flint and steel ในการจุดให้มันระเบิดนะฮะผมจะจุดแล้วนะ จะไป โอ้โหเกือบตาย รู้สึกว่ามันจะยังไม่แรงพอนะครับยังไม่ตายโอเคงั้นเราลองอีกตัวหนึ่ง ดีนะมันมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหลบก่อน เอ๊ะตายไหมเหมือนจะไม่ตายเหรอ เป็นไปได้ไงนะฮะมันน่าจะเป็นเพราะว่า มันมีบล็อกกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่นะจากที่ผมเดาเดี๋ยวผมจะ บังคับฟ้าผ่านะโป้งแบบนี้ ได้ใช้ creeper เพิ่มแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผม อาจจะต้องขุดนะ obsidian ทิ้งบางส่วน ไปเลยหลบก่อน
โอ้
ผมมันอ๋อนี่ไง <laughs> ซอมบี้มันใส่หัว creeper อยู่ทุกคนเห็นไหม <laughs> เอียงวะนี่ ไป creeper มารัวๆเรียกได้ว่า มากันเพียบแต่ไป ก็ตอนจุดก็แนะนำให้อยู่ห่างๆนิดนึงนะ อันตรายอันตรายนี่ไงได้ละเราก็จะได้หัว creeper แบบนี้ ว้ายจุดแล้วก็วิ่งหนี ลอยออกมา อ้าว รู้สึก จะมีบางอย่างไม่ถูกต้องขออนุญาต เดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้จากนั้นผมก็โดน monster ถล่มยับครับรวมทั้ง charge creeper ก็เช่นกัน
ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
อะไรวะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้
มันดูตลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะแม่งแบบ
โอ้ my god
เข้าไปแบบเร็วมาก
เออโอ้ my god
Oh my god
ไอ้ฟุก
ฮะ
เดี๋ยวกูส่งอะไรให้ดู
ส่งอะไรให้ดู
อู้
มีข่าวอะไรนะ
นั่นคือข่าว
นี่มันฟาร์มสีไม่ง้อยหนุ่ยนี่
เปล่า
เฮ้ยยังได้อยู่เซิร์ฟจะไม่ระเบิด รอ Data Center ไหม้ก่อนนะค่อยปิด
ทำไมน้ำยาล้างจานได้กลิ่นกาแฟ
ไอ้ผึ้งตัวนี้ยังไม่ไปไหนอีกอ่ะไอ้ผึ้งตัวนี้มันยังไม่ไปไหนจริงๆอ่ะ เนี่ยไอ้แก
เออ อุ้ย อ้าวนึกว่าเซิร์ฟค้าง
ไม่ได้ค้างมันค้างเอง
แล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมจะทำในคลิปนี้นะฮะ ก็คือหาที่อยู่ให้เจ้าลามะแล้วก็น้องแมวพวกนี้นะฮะผมก็มันคือจุดประสงค์ ของการสร้างภูเขาลูกนี้นั่นเอง คือผมพยายามหาที่แบบเป็นธรรมชาตินะเพื่อที่จะได้แบบเอาไว้เลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย ซึ่งด้านล่างนี้นะตอนแรกมันก็เป็นพื้นปกตินะครับตอนแรกผมจะไม่ขุดแล้วแต่เห็นมันเป็นแบบพื้นลอยๆอย่างเงี้ยเอาสักหน่อยนะครับตอนนี้มันจะกลายเป็นพื้นลอยของจริงนะครับตรงนี้ก็จะขุดลงมานะฮะแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมแบบด้านล่างนะตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับของฐานเรานะฮะแล้วก็อาจจะมีอีกชั้นหนึ่งข้างล่างตรงนี้ละมั้งไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะฮะก็สร้างไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ รู้เองนะฮะประเด็นก็คือไอ้ตรงเนี้ยผมสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับมันก็จะเหมือนแบบเป็นทุ่งหญ้าเป็นเนินเขาอะไรพวกเนี้ยก็ไม่รอช้านะผมก็ได้ทำการสร้างพื้นที่นะครับที่จะเอาไว้ให้เลี้ยงสัตว์นะฮะก็คือจะเป็นแบบพวกเก็บข้าวเก็บของในการเลี้ยงสัตว์พวกอานอะไรพวกนี้นะฮะก็จะทำเป็นเหมือนบ้านเล็กๆเนาะน่ารักน่ารักมีต้นไม้มีน้ำตกเล็กๆนะฮะ จากนั้นผมก็เอาพวกลามะพวกแมวมาไว้ที่นี่นะฮะจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะฮะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคลุงนี่เรารู้กันสองคนนะคือก่อนที่ผมจะสร้างฟาร์มเนี้ยมันจะต้องแบบว่าต้องมีทุนในการสร้างลุง
อ่า อ่ะฮะ
เราทีเนี้ยเวลาเราแบบทำอะไรเงี้ยลุงพอเราใช้ทุนแล้วเราก็ต้องแบบหากำไรมาคืนทุนใช่ไหมลุง
เย็บ
ใช่ลุง <laughs> จัดไป
คืนทุนนี่ยังไงวะ
เห็นเลยอันนี้ไหมนี่เห็นเพชรไหมผมซื้อเอง เนี่ยผมก็แค่
อ่า
<laughs>